สวัสดีครับ กับเช้าวันจันทร์นะครับ กับร้านว.ออโต้เซอร์วิสนะครับสี่แยกไฟแดงมทสประตู 1ครับผมก็วันนี้เรามาดูปัญหาของ Mazda 2 Skyactive กันข้างหลังนี้กันนะครับ ว่า ปัญหาที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามีเสียงหอนนะครับเวลารถวิ่งมันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์รถคันนี้กันดูนะครับ เรามาวิเคราะห์ปัญหาของ Mazda 2 Sky คันนี้กันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับว่ามีที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามีเสียงหอนเวลาวิ่งนะครับมันเป็นยังไง สตาร์ทเครื่องมานะครับหน้าจอทุกอย่างเป็นปกตินะครับไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับผม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ครับเริ่มมีเสียงเริ่มได้ยินเสียงแล้วครับ เสียงหอนวึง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  คาดเดาคิดว่าเป็นที่ลูกปืนล้อครับผมคันนี้ ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นไปได้เสียงอย่างนี้ครับเพราะว่าเสียงดังตามอัตราความเร็วของรถนะครับผม ไม่น่ามีอย่างอื่นนะครับ แต่เสียงมันไม่หนักมากนะครับเสียงมันเบาเสียงหอนแบบเบาๆเดี๋ยวกลับไป ต้องขึ้นลิฟต์เช็คแล้วนะครับอย่างนี้คือตอบลำบากนะครับต้องเช็คดูว่า มันใช่ลูกปืนล้อหรือเปล่าที่มันแตกนะครับ ลองขับเร็วๆกันดูนะครับ ว่ามีเสียงจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ความเร็วเยอะๆก็ไม่ได้ยินเสียงอีก แต่เริ่มความเร็วลดลงมาเริ่มได้ยินนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ80จะได้ยินเสียง อยู่ในช่วงประมาณ80จะได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเร็วกว่านั้นก็ไม่ได้ยิน อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงอย่างอื่นมันมากลบ เสียงที่เป็นปัญหาอยู่ก็ได้ครับเราเลยไม่ได้ยินเสียง ช้าๆลงมาได้ยินครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คกันดูครับผม ครับผมก็ Mazda 2 Sky เราก็ได้มาขึ้นลิฟต์เช็คแล้วนะครับ ก็เจอแล้วตัวปัญหานะครับผม นี่ครับ หมุนและเสียงดังโครกเลยนะครับลูกปืนล้อเสีย ล้อหลังข้างขวานะครับผมก็เดี๋ยวจะจัดการแก้ไขนะครับอาการนี้หายแน่นอน ปัญหาเล็กน้อยนะครับสำหรับคันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเรากำลังจะเอาดัมออกนะครับนี่อย่างนี้ ดึงไป ต้องถอดตามออกมาก่อน เอาไก่ควงมาแงะก็ได้ มันแน่นนะครับแน่นก็ต้อง แงะออกมา ออกมา นี่ครับ ลูกปืนดุมล้อทีนี้เราจะทำยังไงให้มันออกมานี่มันจะมีน็อตล็อกอยู่4ตัวใช่ไหม1 2 3 4อยู่ด้านหลังคลาย4ตัว
14
ไปเอาด้ามต่อยามก็ได้เอาลูกบล็อกยิงสอดเข้ามามันก็จะยิงได้ นะครับเดี๋ยวเราจะถอดดุมออกมาก็ ไม่ยากครับเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อหลังนะครับ รุ่นนี้มันก็จะเปลี่ยนยกดุมนะครับ ง่ายๆ ถ้าเรารู้วิธีการถอดก็ สามารถถอดเปลี่ยนเองได้ก็นะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับง่ายๆ ตัวนี้ ครับนี่ครับดุมล้อหลัง Mazda 2 Sky นะครับหน้าตาก็อยู่ประมาณนี้นี่รูเซ็นเซอร์อยู่นี่ ครับก็ต้องเปลี่ยนทั้งดุมนะครับรุ่นนี้ไปเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ไปสั่งอะไรมาเปลี่ยนก็จบเลยครับเคสนี้ โอเคครับ ครับผมกับ Mazda 2 Sky นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนดุมล้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะหายไหมอาการหอน ลองดูกันซิว่ามันจะหายไหม เปลี่ยนไปหนึ่งข้างนะครับข้างขวาอย่างเดียวครับ แต่ที่จริงถ้าให้ดีเลยก็ควรเปลี่ยนทั้งคู่นะครับแต่ลูกค้าต้องการ save งบประมาณนะครับต้องการประหยัดก็เลยเปลี่ยนไปให้แค่ข้างเดียว อายุการใช้งานก็จริงๆมันก็พอๆกันนะครับสองข้าง โอเคครับมาที่80แล้วเงียบแล้วนะครับไม่มี จบแล้วครับจบไม่มีเสียงหอนออกมาแล้วนะครับ วิเคราะห์กันง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดลึก นะครับ ไปคิดว่าเป็นที่นู่นที่นี่เป็นที่เกียร์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นที่ลูกปืนล้อนี่แหละนะครับเราก็แก้ไขกันให้ตรงจุดราคาประหยัดประหยัดนะครับเสียตรงไหนเปลี่ยนตรงนั้นครับผม ก็ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาอยู่นะครับ เกี่ยวกับรถ Mazda ของท่านไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อเรากันมาได้เลยนะครับ ทีมงาน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ อยู่ที่สี่แยกไฟแดงมทสประตู 1นะครับผมโทร 0956967554 นะครับ นครราชสีมานะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็สามารถมากันได้เลยนะครับ หรือต่างจังหวัดก็มาได้นะครับ เดินทางไกลนิดนึงแต่ก็คุ้มค่านะครับ มาแล้วจบนี่คุ้มนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาสามารถพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับ Mazda 2 Skyactive คันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ